สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ ใครกำลังรอ xiao หรือ Ganyu รีรันกันอยู่บ้าง ต้องบอกเลยว่าเหลือแค่ 2 ตัวนี้แล้วครับสำหรับตัวละครจากเมืองเก่าๆที่ยังไม่เคยรีรันเลย แล้วมันเล่นยังไงล่ะ ปัจจุบันยังใช้ได้ดีอยู่ไหม ลองมาฟังคลิปนี้กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ xiao และ Ganyu แต่ก่อนนั้นเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยฮอตกันสุดๆเลยนะครับ ทั้งเป็นตัวที่ damage แรงมากๆ แล้วก็มีเรื่องราว บวกกับรูปร่างหน้าตาที่หล่อเท่น่ารักอีกด้วย ทีนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องแนวทางการเล่นน้องๆกันดีกว่า ตัวแรกเลย xiao เป็นผู้ใช้หอกวิชั่นธาตุลม xiao เป็นตัวละคร damage หลักแท้ๆเลยนะครับ ที่มีสไตล์การเล่นที่แนะนำเนี่ยก็คือการกด ultimate xiao จะสวมหน้ากากยักษ์สา ซึ่งจะเปลี่ยนการโจมตีทั้งหมดของ xiao เนี่ยเป็นธาตุลม และการโจมตีเนี่ยจะวงกว้างขึ้นกว่าเดิม และก็ทำให้ xiao เนี่ยกระโดดได้สูงมากๆนะครับ ท่าหลักที่ใช้งานเนี่ยจึงคือการกระโดดสูงและพุ่งลงมาโจมตีเรื่อยๆ ในระยะเวลาที่ ultimate ยังมีผลซึ่งนานถึง 15 วินาทีเลยทีเดียว และ cooldown แค่ 18 วินาทีเท่านั้นเอง คือถ้าปั่นพลังงานธาตุทันเนี่ยแทบจะใช้งานได้ตลอดเลย แต่ระหว่างที่เราอยู่ในโหมด ultimate เนี่ยเราไม่สามารถสลับตัวได้นะครับ ถ้าเราสลับตัวเนี่ยผลของ ultimate จะหายไปนะ และ xiao ยังต้องการตัว support ดีๆ อีกทั้ง 3 ตัวเนาะที่พร้อมจะอวย xiao เต็มที่ หลักๆ คือตัวโล่และ heal แล้วก็ตัวปั่นพลังงานธาตุให้ xiao นั่นเอง คำเตือนก็คือการเล่นเนี่ยค่อนข้างเวียนหัวเนาะเวลากระโดดขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เล่นในมือถือค่อนข้างลำบากนะครับ มักจะหลงทิศทางได้ง่าย ดังนั้นแล้ว xiao เนี่ยมีไว้สำหรับคนที่รักน้องจริงๆเท่านั้นนะ น้องมีแนวทางการเล่นที่แปลกไม่เหมือนใครแน่นอน ใครรักก็จะรักมาก ใครไม่ชอบก็มักจะดองไว้ไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าตู้เข้าแล้วอ่ะก็ลอง test ให้เยอะๆนะครับว่าชอบน้องไหม ส่วนใน patch ปัจจุบัน 2.3 เนี่ยยังเล่นได้ดีมากอยู่นะครับ อาจจะมีdrop ๆไปเล็กน้อยจากมอนบางตัวในปัจจุบันเนี่ยมันป่วนมากขึ้นนะครับ ต่อไป Ganyu ผู้ใช้ธนูวิชั่นน้ำแข็ง Ganyu เป็นตัว damage ที่ยืดหยุ่นที่สุดตัวหนึ่งในเกมเลย เล่นได้ทั้ง sup DPS ทีมน้ำแข็ง เพราะ ultimate วงกว้างมากแล้วก็ค่อนข้างแรง และระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยถึง 15 วินาทีนะครับ แถม cooldown ก็ 15 วินาทีเช่นเดียวกันเนาะ และให้โบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 20%ให้กับทีมอีกด้วยเนาะ ส่วนถ้าหากเล่นเป็น damage หลักก็จะเน้นชาร์จยิงเป็นหลัก สร้างความเสียหายเป็นน้ำแข็งซึ่งแรงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นวงกว้างอีกด้วยเนาะ แต่เล่นในมือถือเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อย และน้องต้องการตัวโล่เพื่อให้น้องยืนชาร์จยิงได้นะครับ สามารถจัดทีมได้หลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำแข็งล้วน สาย freeze แช่แข็ง หรือสาย reverse melt ที่เล่นกับตัวไฟ คำเตือนเลยก็เช่นเดียวกับเซียวนะครับ ถ้าจะเอามาเป็น damage หลักเนี่ยเล่นในมือถืออาจจะลำบากนะครับ และน้องมีสไตล์ในการเล่นชาร์จยิงที่ไม่เหมือนใคร บางคนก็อาจจะไม่ชอบได้นะครับ ให้ทดลองการเล่นดีๆก่อนนะ และปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีมากๆเช่นเดียวกับเซียวนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสั้นๆถึง 2 ตัวละครนี้ อดใจรอกันต่อไปไม่นานเกินรอแน่ๆ เพราะตัวอื่นเขารีรันกันหมดแล้วนะครับ ไม่นับของอินุสุมะนะครับที่เพิ่งเข้าอะนะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แค่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับ ผมจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์และเสาร์ช่วงบ่ายๆถึงเย็นๆนะครับ มีช่องทางการติดตามเพิ่มเติมคือ Facebook หากมีข่าวสารเนี่ยจะแจ้งที่นี่นะครับ แล้วก็ TikTok มีคลิปสั้นๆ ตลกๆ ทั้งของเกนชินแล้วก็เกมอื่นๆอีกด้วยนะ ไปติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ